ข่าวด่วนทุกคนสำหรับเช้านี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็แห่ไปส่องต้นโชคเก้าชั้นครับที่พี่บ่าวโทนเนี่ยได้มีการอัพลงโซเชียลครับทุกคนวันนี้วันที่สิบหกนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโชคดีนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าพี่บ่าวโทนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับทุกคนเป็นต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่แปลกมากๆเลยครับทุกคนมีรูปลักษณ์นะครับคล้ายๆพญานาคครับทุกคนเกิดที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะเหมือนพญานาคนั่นเองครับทุกคนและทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางด้านพี่บ่าวโทนเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยครับนำธูปไปจุดเลยเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับตัวเองแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเองครับทุกคนและเลขธูปนะครับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการไปเก็บข้อมูลมาฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นต้นโชคเก้าชั้นเนาะอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะครับและดอกออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดอกแบบสีดำแบบนี้เลยครับสีดำเข้มๆครับทุกคนแล้วก็มีรูปลักษณ์ที่เป็นแบบนี้นั่นเองครับทุกคนหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับในคลิปวิดีโอของพี่บ่าวโทนนะครับบอกว่าขอให้โชคหมานๆเฮงๆนะครับพี่บ่าวโทนนะครับต้นไม้แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นยากนะแปลว่ามีบุญบารมีมากๆถึงได้มามาเป็นต้นไม้แบบนี้นั่นเองครับทุกคนหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นแบบนี้นั่นเองรวมถึงบอสโจโยมนินครับทุกคนที่ได้ออกมาโพสต์นะครับเมื่อเช้านี้นะบอกว่ามันก็จะวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละใช่ไหมครับบอสโจโยมนินเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปรถตู้สุดเฮงของตัวเองครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยซอนุชเนี่ยก็โอ้โหนะครับทุกคนได้แบบว่าเป็นแบบหลายใบมากๆนะครับทุกคนซึ่งทะเบียนรถของบอสโจโยมนินครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับต้องบอกว่าเป็นเลขเฮงเลขหมานของบอสโจจริงๆเป็นรถตู้คันใหม่นะครับซึ่งต้องบอกว่ารอบที่แล้วนะครับแฟนๆเนี่ยก็เฮกันไปทั่วประเทศเหมือนกันนะครับทุกคนก็ วันนี้อุ้มอิ้มก็เลยเอามาฝากนะครับเป็นแนวทางให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับดวงใครดวงมันนะทุกคนบอสโจได้มีการโพสต์บอกว่ายังอยู่ในนี้แหละนะครับวนอยู่ในนี้ล่ะนะหมานบนอพี่น้องนะครับทุกคนนี่คือบอสโจยมนินครับได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับบนโซเชียลของตัวเองนะครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะตอนนี้ก็สิ่งที่พวกเราเนี่ยได้เห็นนะครับนั่นก็คือเลขของพี่บ่าวโทนนี่แหละครับทุกคนที่ได้มีการแบบจุดแบบเห็นเห็นกันเลยทีเดียวนะอัพผ่านโซเชียลนะครับทุกคนก็เป็นตัวนี้เลยสี่ ห้า สองนั่นเองครับเนาะวันนี้เอามาฝากทุกคนรวบรวมมาหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ในช่วงที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปต่างประเทศเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะเอาขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับทุกคนดูลักษณะของต้นไม้สิครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเห็นเนี่ยก็อึ้งเหมือนกันนะครับทุกคนกับรูปลักษณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยต้นไม้ตัวนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะสีแดงนะครับทุกคนเป็นลักษณะสีแดงนะ แล้วก็อันนี้คือแบบชัดเจนมากนะครับทุกคนชัดเจนมากๆเลยอ่ะทุกคนหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลานน้อยเนี่ยมีบุญบารมีนะครับต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบรูปลักษณ์ที่แบบว่ามีความพิเศษแบบนี้นะทุกคน สวยเนาะนะครับทุกคนสวยมากๆเลยอ่ะ คือดูแล้วแบบอยากเก็บภาพนี้ไว้เลยแล้วก็เอามาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเลยนะครับทุกคนคือคือเป็นรูปแบบนี้เลยเป็นเขาบอกว่าเป็นโชคเก้าชั้นเป็นต้นไม้มงคลที่หลายๆบ้านนิยมปลูกนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทุกคนทางบ้านแบบว่าจัดสรรอะไรแบบนี้คือมีทุกทุกบ้านเลยนะเป็นต้นมาเป็นต้นไม้แบบนี้นะทุกคนแต่ยากมากๆเลยนะที่จะเกิดมาในรูปรูปลักษณ์แบบนี้นะทุกคนสำหรับต้นไม้ต้นนี้ก็ถือว่าอาจจะให้โชคแฟนๆก็ได้นะครับวันนี้เนาะก็ให้ทุกคนนะครับลองดูก็แล้วกันนะครับอ่ะในส่วนของในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเดินทางไปต่างประเทศนะครับทุกคนหลายคนก็โอ้โหเฮกันไปสำหรับในเรื่องของไฟล์บินอะไรต่างๆในรอบที่แล้วนะครับซึ่งอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีการนำเสนอไปตั้งแต่ในช่วงที่ อุ๋งอิ๋งไปอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเลขที่น้องไปชี้อันนี้คือตรงๆเลยครับทุกคนแล้วก็มีเลขเลขที่นั่งของน้องเนาะทุกคนแต่อันนี้ไม่ใช่ชื่อน้องนะครับเป็นที่นั่งเดียวกันนะ สี่สิบหก เอฟ นะครับทุกคนแล้วก็ไฟล์บินเนี่ย ที จี หกสี่สาม นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าไฟล์บินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอันนี้เป็นขากลับนะครับซึ่งพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับคนไหนที่ได้มีการแบบว่าจดเอาไว้นะทุกคนก็ขอให้ทุกคนแบบนะลองดูโชคดีวันนี้ใครจะเฮงใครจะปังก็ก็ฝากฝากด้วยกันแล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็มีด้านล่างด้วยเนาะเก้าสี่นะครับทุกคนเห็นบอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยหลายคนเฮงเฮงปังๆกันไปแบบเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนอ่ะวันนี้อุ้มอิ้มก็เลยนะเอามาฝากทุกคนอีกหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับวันนี้วันที่สิบหกนะครับก็หลายคนแบบว่ามีความหวังกับวันนี้เนาะทุกคนก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เฮงเฮงปังปังก็แล้วกันนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอ่าเลขเนี่ยอยู่รอบๆตัวนะครับรอบๆตัวเราจริงๆแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ขอขอบคุณนะครับไปยังพี่บ่าวโทนด้วยเป็นคลิปสีสันนะครับทุกคนเป็นคลิปแบบว่าจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนที่บ้านของน้องเนาะแล้วก็ กับต้นไม้ที่มีลักษณะแบบว่าแปลกๆนะครับทุกคนเป็นลักษณะที่หลายคนก็มองว่าเป็นเหมือนรูปพญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ เกิดขึ้นได้ยากครับ แต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วครับที่บ้านของน้องนะครับทุกคนก็เมื่อวานนี้อุ๋งอิงก็มีแต่ความเฮงจริงๆนะครับสำหรับมาลัยของน้องเมื่อวานนี้ก็โอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มอบให้นะครับก่อนที่น้องจะไปโดมสาวน้อยนั่นเองครับแล้วก็ล่าสุดลูกสาวก็ใกล้จะเข้ามาในโดมแล้วนะครับมาซ้อมกับพี่ๆครับทุกคนดูซิว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงเนี่ยเวลาที่น้องซ้อมคือน้องเนี่ยตั้งใจซ้อมแบบสุดๆนะครับแล้วก็ใกล้จะเข้าห้องอัดแล้วสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักแฟนๆก็รอคอยรอฟัง รอชมรอเชียร์กันอยู่ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับคาดว่าเพลงนี้อาจจะปล่อยก่อนหรือว่าปล่อยหลังอันนี้ก็ต้องมามารอรุ้นกันครับทุกคน สำหรับสาวสำน้อยคอยฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับตอนนี้เห็นบอกว่าเป็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะเป็นคนแต่งนั่นเองนะครับก็ขอให้ปังปังเฮงๆนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณบอสโจยมนินทร์ที่ได้มีการโพสต์รูปนะครับทะเบียนรถนะครับเนาะมาแจ้งเตือน เอฟ ซี แฟนคลับอีกหนึ่งครั้งในวันนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับก็ขอให้ใครที่ได้ชมโพสต์ของบอสโจนะครับปังๆไปพร้อมกับบอสโจเนาะอย่างที่บอกว่ารอบที่แล้วคือซอนุชรับเต็มๆนะฮะปังมากสำหรับซอนุชของเรานะครับทุกคน นะสุดมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันแล้วก็ขอบคุณนะครับไปยังพี่บ่าวโทนนะครับแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้มีการโพสต์สิ่งดีๆให้กับพวกเราได้ชมได้ดูกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาลัยของน้องอุ๋งอิงตอนนี้ทะลุ เจ็ดแสน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ขอแสดงความดีใจกับน้องอุ๋งอิงก็ดีใจมากๆนะครับพร้อมขอบคุณแฟนคลับนะครับในวิดีโอคอลที่คอหาพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ